สวัสดีค่ะ MDMF TV วันนี้จะพาทุกท่านมาชม 20 ภาพชวนสงสัยที่ต้องมองหลาย ๆ ครั้งถึงจะเข้าใจ เคยเดินไปตามท้องถนน แล้วเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสงสัย จนต้องมองหันกลับไป ดูซ้ำสองถึงจะรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรบ้างไหมคะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเราก็ไม่ได้ตาฝาดไปคนเดียว แต่อาจจะเป็นเพราะแสงมุมมองอย่างเช่นเนินทรายที่ดูเหมือนหน้าท้องอันแบนราบ หรืออาจจะเป็นแสงอาทิตย์ที่ทำให้น้ำตกดูเหมือนลาวาได้เลยทีเดียว หรืออาจจะเป็นหินที่เหมือนเรือ ภาพเหล่านี้ล้วนน่าสนใจ และนี่คือ 20 ภาพชวนสงสัยที่ต้องมองหลาย ๆ ครั้ง ถึงจะเข้าใจจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เนินทรายที่ดูเหมือนหน้าท้องอันแบนราบ เหมือนหน้าท้องจริง ๆ นะคะทุกคน ภาพที่ 2 แสงอาทิตย์ที่ทำให้น้ำตกดูเหมือนลาวา เหมือนหินกำลังโดนไฟไหม้อยู่เลยล่ะค่ะ ภาพที่ 3 นี่หินหรือเรือกันเนี่ย อาจจะเป็นเรือก็ได้นะ ภาพที่ 4 นักปั่นจักรยานกายกรรมบนท้องถนน เขาจะต้องมาเล่นกายกรรมบนท้องถนนให้เราดูอยู่แน่ๆเลยค่ะ ภาพที่ 5 สรุป นี่คือภาพกลางวันหรือกลางคืนกันแน่คะเนี่ย ถ้าเรากลับภาพนี่อาจจะเป็นภาพกลางวันก็ได้นะคะ ภาพที่ 6 มหัศจรรย์สัตว์สองหัว ฮ่าฮ่านี่คือสัตว์สองหัวเลยเนี่ย จริงๆก็คือเจ้าสัตว์สองตัวกำลังยืนซ้อนกันอยู่นะคะ ภาพที่ 7 จริงๆแล้วมันคือคอนโดหรูอพาร์ตเมนต์หรู หรือด้านในของกีตาร์กันแน่ ฮ่าฮ่าจริงๆแล้วมันคือด้านในของกีตาร์ที่ดูเหมือนอพาร์ตเมนต์หรูค่ะ ถ้าเราไม่เห็นสายกีตาร์ด้านบนเนี่ย ดูยังไงยังไงก็คืออพาร์ตเมนต์หรูแน่นอน ภาพที่ 8 เกล็ดน้ำแข็งบนหลังคารถที่ดูเหมือนโลกที่เรามองจากอวกาศ จริงๆ แล้วภาพนี้อาจจะเป็นภาพที่ถ่ายจาก Google Earth ก็เป็นได้นะ แต่จริงๆ แล้วก็เป็นแค่น้ำแข็งที่เกาะอยู่บนหลังคารถเท่านั้นเองค่ะ ภาพที่ 9 เงาสะท้อนบนแอ่งโคลนดูเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ ภาพนี้เนี่ยเหมือนภาพที่จิตรกรตั้งใจวาดนะเนี่ย ภาพที่ 10 คุณกำลังเห็นปีศาจยักษ์บุกโลก นั่นก็คือปีศาจกุ้งยักษ์ <laughs> จริงๆ แล้วมันเป็นแค่ lobster ในถังที่ดูอีกที ก็เหมือนปีศาจยักษ์บุกโลกนะคะ ภาพที่ 11 ประตูรถหรือ UFO ที่กำลังบินผ่านป่ากันแน่ จริงๆ ก็เป็นแค่ประตูรถที่มีแสงลอดผ่านเท่านั้นเองนะคะ ภาพที่ 12 เมฆคลื่น โห ถ้าเรามีเซิร์ฟก็สามารถขึ้นไปเล่นเซิร์ฟบนเกลียวคลื่นได้เลยนะคะ <laughs> แต่ใครจะลอยได้เนี่ย ภาพที่ 13 นี่อาจจะเป็นสุสานเมืองใหญ่ก็เป็นได้ เขาจัดสุสานได้เหมือนเมืองใหญ่จริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลย ภาพที่ 14 นี่จะเป็นดอนบุ้งหรือเปล่านะ <laughs> จริงๆแล้วเป็นแค่เจ้านกน้อยเท่านั้นเองค่ะ ภาพที่ 15 น้ำใสจนเหมือนว่า เรือกำลังลอยอยู่บนอากาศ ต้องลอยอยู่บนอากาศแน่ๆเลย แต่ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเรือที่ลอยอยู่บนน้ำเพราะน้ำนี้มันใสมากๆเลย ภาพที่ 16 ต้นไม้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิมีใบไม้ด้วยเหรอ <laughs> ฮ่าจริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นแค่ก้อนเมฆที่ซ้อนทับกับเจ้ากิ่งไม้แล้วทำให้ดูเหมือนต้นไม้ที่เป็นปุยก้อนเมฆ สวยงามมากๆเลย ภาพที่ 17 สะพานกำลังระเหยขึ้นไปบนอากาศแล้ว โห นี่สะพานกำลังจะหายไปเหรอ ไม่ใช่หรอกค่ะ จริงๆแล้วก็เป็นแค่เมฆนะคะ 18 ดอกไม้ไฟหรือเนบิวลากันแน่ ว้าว สวยมากๆเลย บางคนอาจจะไม่รู้จักเนบิวลานะคะ แต่เนบิวลาเป็นกลุ่มเมฆหมอกของฝุ่นแก๊สและพลาสมาในอากาศค่ะ ภาพที่ 19 หรือว่ารากไม้จะเรืองแสงได้ อันที่จริงไม่ใช่หรอกค่ะ มันเป็นแค่เพียงใบไม้ที่ร่วงลงมาทำให้ต้นไม้ดูเหมือนกำลังเรืองแสงเท่านั้นเอง ภาพสุดท้ายเป็นภาพที่นกยูงวิญญาณกำลังออกจากร่าง ใช่หรือไม่เนี่ย <laughs> จริงๆไม่ใช่นะคะ มันคือภาพของนกยูงสองตัวที่บินซ้อนทับกันอยู่ค่ะ ตัวหนึ่งเป็นสีขาวกำลังบินแล้วก็อีกตัวหนึ่งกำลังยืนอยู่เฉยๆ โดยแสงด้วยการถ่ายภาพทำให้นกยูงเหมือนกำลังวิญญาณออกจากร่างนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะ 20 ภาพชวนสงสัยที่ต้องมองหลายๆ ครั้งถึงจะเข้าใจ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง mdmf.tv ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ